ครับ มาซื้อข้าวมันไก่ ร้านป้าผมครับ <coughs> นี่ครับ ที่เพิ่น ให้ข้าวเหนียวผมมากินประจำแล้วครับ ที่ปากทางร้านส้มตำไก่ย่างครับ เจสอนมักม่วนครับชื่อร้านเลานี่ นี่ล่ะ ท่านผู้ชมครับที่เพิ่นให้ข้าวเหนียวผมไปกินครับที่เพิ่นบ่เอาเงินนำครับป้าผมก็เป็นหลานเลานะครับ นี่ครับอยู่บ้านเกิดปากทางนี่ครับเขียนพยังตลาดกาฬสินธุ์ นี่ปิ้งตับไก่ เฮ็ดปิ้งไก่ แม่นบ่ป้าสิเสียบ สิเสียบปิ้ง
ลงที่เปียงไก่ลั่น
ขาย เออ
จัดไปเลยมา
ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่แหละครับหมักเครื่องเลยเด้อนี่
แล้วเครื่องอร่อยแล้ว
หมักเครื่องแต่ว่าส่วนผม ก็สิเอา ข้าวมันไก่ครับ เดี๋ยวสักมื้อจะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเด้อให้ดอก <laughs>
มามึงไปลงกูก็ซื้อมา
เออไม่ยากดอก
จักให้ข้าวมันไก่มาเนี่ย
กองนึงจะลั่น
จานใส่จานหรือใส่หยัง
ใส่ใส่จานใส่จานกินนี่แหละ มีตำมะละกอด้วยครับ อืม ตำมะละกอ ส้มตำครับตำบักหุ่งก็ขาย อืม ร้านนี้ก็แม่นคือกันร้านนึง ร้านไก่ย่างส้มตำ ข้างหน้าครับ นี่แหละมื้อนั้นเพิ่นให้ข้าวผมไปกินครับให้ซื่อๆแหละเห็นว่าเป็นร้านเราก็บ่เอาเงินนำครับอันกับเพิ่นให้ปิ้งปลาดุกไปกินนะนี่ครับกับผู้นี้ครับ <laughs> เราซื้อเล่นเราซื้อสอนครับ ลูกเพิ่นไปเฮ็ดงานบ้านอยู่ข้างในครับ <coughs> ได้สร้างใหม่ดอก <coughs> ครับครับข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่เราครับ ข้าวมันไก่ บ่ต้อง บ่ต้องตีก็ได้ดอกอ้าย <laughs> น้ำซุป อันนี้ก็ยังครับ น้ำจิ้มนี่นี่ละ น้ำจิ้มของเรา มา มาครับมา อืม ข้าวมันไก่ครับ โอ้ข้าวมันสีเหลืองๆดีเว้ย ใช่ครับพี่เดี๋ยวกระเทียมไหมเนี่ย พริกดิบกับกระเทียมครับกิน กลับเลย ตอนไก่โอ้ ติดหนังอย่างดีครับไก่ตอนไก่ อืม อืมกินไรถึงได้ ตื่นมาสอบว่า ที่อยากข้าวมันไก่ครับ โหเรื่องกี่กินป่นหรอก หาซื้อปลาทูไปป่น เข้ากันได้นะครับพริกดิบกับกระเทียมกิน กินแล้วข้าวมันไก่เพื่อนนะครับ เพื่อนเข้าไปกิน ข้าวขาหมูข้าวขาหมูกินจังซี่กินกับพริกดิบกับกระเทียมเลยกัน หากินยากครับแถวบ้านผม มีร้านนี้ร้านเดียว ข้าวขายข้าวมันไก่ ร้านขาย ตำบักหุ่งปิ้งไก่ ร้านป้าผมนะครับเนี่ย มาซื้อข้าวเหนียวเราบางเที่ยเราก็บ่เงินนำครับ <laughs> ที่นี่ มีร้านนี้ร้านเดียวแม่บ้านผมขายข้าวมันไก่ เพราะว่าบ่มีแต่ข้าวขาหมู หากินยากครับแถวบ้านผมบ่มีจักร้านเลย ต้องเข้าไปกินในเพียงตลาดเอาครับ ให้ละแวกแถวนี้ <coughs> ร้านขายปิ้งไก่ตำบักหุ่งหลายขนาดเลย แถวนี้ แถวทางโซนนี่มันก็ลัดไปอุดรธานีได้นะครับแถวนี้ ซุมรถตู้อุดรธานีก็ขี่ผ่านแถวนี้นะ ห่างจากนี้ไป จาก นี่ไปฮอดอุดรประมาณร้อยกว่ากิโล ร้อยห้าสิบ กว่ากิโลครับ เนี่ยหมดเลยครับ แซ่บบางหลายกินหมด <laughs> รสชาติใช้ได้ครับ สุดยอด ไป ขายเป็นหลักครับ บ้านก็อยู่นั่นครับข้างในนั่นแหละ ขายปิ้งไก่เป็นอาชีพครับ ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง แต่กี้บ่ทันได้มีร้านนะครับแต่กี้ บ่ทันมีร้านแถวๆนี้ ผมมาเปิดส่วนมากก็จะเปิดแถวหน้าบ้านเจ้าของครับ นี่แหละ บรรยากาศ นี่แหละ <laughs> บรรยากาศหน้าร้าน บรรยากาศหน้าร้านครับ ร้านเจสอนมักม่วนครับผู้ใดขี่รถผ่านมาจะไปขึ้นไปทางนี้ไปอุดรธานีนะครับนี่ ไปทางอำเภอหนองศรีห้วยเม็ก <coughs> อ่าห้วยเม็กกะห่างจากนี่ประมาณยี่สิบหกกิโลครับหนองอำเภอหนองศรีก็อยู่ประมาณสามสิบแปดกิโลอำเภอกระนวนก็ไปได้ครับอำเภอกระนวนก็ ห่างจากนี้ <coughs> อยู่สี่สิบหกกิโลครับ นี่ละทางขึ้นไปอุดรธานีครับ ไปอำเภอหนองกรุงศรี นั่นป้ายครับ